สวัสดีครับผู้ชมนะครับผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับคือเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับการดูลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรนะครับจะอธิบายให้เจ้าของลายมือเข้าใจนะครับว่า ระบบเมทริกคืออะไรนะครับการมาดูที่สำนักงานทำอย่างไรนั่นเองนะครับทีนี้จะบอกได้เลยครับว่าระบบเมทริกก็คือการวัดหาจุดอายุนะครับการหาจุดอายุด้วยการวัดนี่แหละครับว่าจุดอายุของเรานะครับไปเจอเครื่องหมายใดในมือนั่นเองนะครับระหว่างมีทั้งเส้นตัดเส้นตั้งเส้นเสียทุกอย่างนะครับว่าขณะนั้นขณะนี้ ลักษณะการวัดนะครับไปเจอเครื่องหมายใดในมือนั่นเองนะครับตามจุดอายุของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ พอหลังจากรู้จักจุดอายุเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเป็นการทาหมึกนะครับแบบนี้เพื่อเห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอย่างเช่นลายมือที่กำลังจะขึ้นนี้นะครับบางทีถ้าเกิดมาทาหมึกเนี่ยนะครับมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ หลังจากการทาหมึกเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะกดลงที่กระดาษนะครับแบบนี้ถือว่า เราจะมาดูกันที่รูปมือพิมพ์แบบนี้นะครับที่ได้จากการกดมือนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับสีแดงๆนั่นคือได้จากการวัดนั่นเองนะครับวัดว่าอยู่ตรงไหนของมือก็ไปตีได้สีแดงขึ้นมานะครับมือของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับจุดอายุไม่เท่ากันระหว่างมือก็ใหญ่ไม่เท่ากันฉะนั้นจะไม่กำหนดว่าของใครอยู่ตรงไหนนะครับอายุเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามาที่สำนักงานนะครับจะมีความชัดเจนในเรื่องของการวัดนั่นเองนะครับใต้เส้นสีแดงนั่นคืออดีตนะครับเหนือเส้นสีแดงนั่นคืออนาคตนะครับเหนือ1มิลก็เท่ากับ1ปีแล้วครับใต้1มิลก็เท่ากับว่าเป็นอดีตที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาอย่างนี้นะครับสามารถย้อนอดีตไปก่อนนะครับเมื่ออดีตมีความแม่นยำนะครับอนาคตถึงจะมีความแม่นยำเหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าอดีตแม่นอนาคตก็ยังมีความแม่นอยู่แล้วนะครับทีนี้นะครับจะมาเข้าโหมดของลายมือที่ดูระบบแบบออนไลน์นะครับแบบเราจะทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งที่นะครับเราจะดูกันวันนี้นะครับเป็นลักษณะสิ่งที่ ดูนะครับจะเป็นแนวชะตาชีวิตโดยรวมนะครับแบบนี้ถือว่าแนวชะตาชีวิตโดยรวมนะครับก็คือไม่สามารถที่จะกำหนดขณะนี้เกิดอะไรขึ้นได้นะครับเพราะมันไม่ได้วัดมือพิมพ์มือแต่จุดระยะจุดอายุผมทำคร่าวๆไว้แล้วนะครับให้รู้ว่าชะตาชีวิตโดยรวมเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับมือนี้คำถามนะครับมีคำถามมานะครับมีคำถามมาก็คือนะครับ เรียนจริงๆเรียนสายครูนะครับแต่ว่าไม่ชอบเป็นครูนะครับสายครุศาสตร์นั่นแหละครับคือไม่ชอบเป็นครูแต่อยากเป็นตำรวจมาดูซิว่าเส้นทางของตรงนี้นะครับจะไปได้ไหมระหว่างตำรวจกับครูอันไหนที่จะเหมาะกว่ากันนะครับก็มาไล่เรียงกันนะครับอันดับแรกครับก็ต้องมามองเรื่องของเนินทุกเนินก่อนนะครับเนินพุธเนินอาทิตย์นะครับเนินเสาร์แล้วก็เนินพฤหัสแบบนี้ครับแล้วก็เนินอังคารต่ำอังคารกลางนะครับอังคารสูง ทุกเนินนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าไม่ถือว่าแฟบว่าแบนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในเรื่องของเนินก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไรมากมายนะครับ ส่วนมาดูเรื่องของเส้นก่อนนะครับ เส้นจิตใจนะครับ ขึ้นเนินพฤหัสและขึ้นเนินเสาตรงนี้นะครับ ถือว่านะครับลักษณะของการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามแบบนี้นะครับ ถือว่ามีความกระตือรือร้นนะครับ เรื่องของการงานก็คือมีความ เหนื่อยนั่นเองนะครับ มือนี้ยังไงก็เหนื่อยนะครับ แบบนี้ถือว่ามีความหนักอกหนักใจนะครับ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำสายอะไรนะครับจำไว้นะครับ มือนี้ ส่วนนะครับมาไล่เรียงนะครับ จุดอาทิตย์เน้นอาทิตย์ตรงนี้ถือว่าเส้นอาทิตย์ไม่สวยเลยนะครับ แบบนี้ถือว่าเหนืออาทิตย์มีลักษณะของการก้าวก่ายนะครับ แบบนี้ถือว่า ไม่ถือว่าดีในเรื่องของตำแหน่งนั่นเองตำแหน่งขึ้นยากนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราทำนะครับ งานในลักษณะที่ ให้รู้ว่าคุณจะทำงานถ้าไม่หวังพึ่งตำแหน่งที่ใหญ่โตนะครับ ก็คือลักษณะว่ามีงานทำเป็นเงินเดือนประจำแล้วก็ถึงขั้นเกษียณได้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่เรื่องของการงานนี่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเนินเสานะครับ แบบนี้ถือว่ามีเส้นเสาหลายเส้นนะครับ แบบนี้ถือว่าการทำงานไม่ว่าจะทำงานอยู่แผนกไหนก็ตามนะครับ อาชีพอะไรก็ตาม มือนี้นะครับ เส้นทุกเส้นนะครับ ผมไม่ได้ขยายให้ดูนะครับ มือนี้จะเป็นมือที่เส้นเยอะมากนะครับเองนะครับ พอเส้นเยอะมากนี่นะครับ คือจะเป็นปัญหาทั้งดีและไม่ดีนะครับ เส้นเยอะมากก็จะประกอบด้วยเรื่องของความละเอียดนะครับ เรื่องของการงาน มือนี้ถ้าเกิดไปทำสมมติว่าทำเป็นครูนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นครูที่มีความละเอียดนะครับ แบบนี้หรืออาจจะเป็นสายวิชาการไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเมื่อเกิดงานธุรศาสตร์นะครับ เป็นพวกวิชาการก็ได้เกี่ยวกับงานตัวเลขงานบัญชีนะครับ เอกสารทุกอย่างนะครับ มือนี้น่าจะไปแนวนั้นนะครับ ถ้าเป็นตำรวจนะครับ ก็คงเป็นมือนี้เป็นของผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดยังไงก็คงไม่ได้เป็นออกภาคสนามแน่นอนนะครับ ก็คงไปอยู่ที่ไหนก็ตาม น่าจะเป็นสายของเอกสารอยู่แล้วนะครับ นี่คือลายมือนะครับที่ไปแนวทางที่เป็นเอกสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เส้นมันเยอะมากนะครับ คงขีดไม่ไหวหรอกนะครับ แบบนี้ให้รู้นะครับว่าทุกอย่างนะครับทำอะไรที่มีความละเอียดได้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาไล่เรียงอีกอันนึงนะครับ ก็คือเรื่องของ เส้นสมองนะครับ เส้นสมองค่อนข้างที่จะทำงานอะไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ต้องห้ามก็คือ 1 ความจริงจังและความเครียดนะครับ มือนี้ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะครับ เขาจะมีความจริงใจและมีความพยายาม คือความตั้งอกตั้งใจนี่แหละครับ เส้นสมองค่อนข้างที่จะออกแนวเครียดเลยนะครับ แบบนี้ออกมาเหนือพฤหัส ตอนล่างนะครับโทษทีนะครับออกแนวอังคารตอนล่างนะครับจันทร์ตอนบนแบบนี้ถือว่ามีความพยายามนะครับมีความกระตือรือร้นดีนะครับออกแนวทางที่หลักของการใช้คำพูดได้นะครับแบบนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของทำงานเนี่ยนะครับถ้าเส้นสมองออกมาแนวนี้มีความฉลาดมีการใช้คำพูดมีความลักษณะเหมือนจะอ่อนโยนเนี่ยนะครับน่าจะไปทางครูน่าจะดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดออกแนวตำรวจนะครับก็ต้องมีความกล้าบ้าบิ่นบ้างนะครับเป็นบางครั้งบางทีถ้าเกิดเราไปเนี่ยนะครับแนวทางตำรวจเนี่ยถ้าเกิดไปสอบอาจจะเป็นสอบเรื่องของทฤษฎีน่าจะผ่านแต่ปฏิบัติไม่น่าจะผ่านนะครับดูลักษณะของความกล้านะครับความอดทนในเรื่องของที่เราต้อง ไปต่อสู้อย่างอื่นนะครับให้รู้ว่าต่อสู้อย่างอื่นแล้วกันนะครับเรื่องของการสอบภาคปฏิบัติน่าจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นครูเนี่ยนะครับก็จะ ลักษณะ น่าจะง่ายกว่านะครับแต่ว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับทีนี้ให้ดูแล้วครับเส้นชีวิตนะครับแบบนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนว่าไม่ถือว่าโอบล้อมเนินสุขก็คือเหมือนว่าจะสั้นนั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่าต้องระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าผมพูดเรื่องของเป็นครูก่อนนะครับก็ต้องมีลักษณะว่าเราเป็นคนอดทนแต่มันไม่ได้อดกลั้นนั่นเองนะครับนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนี่คือเรื่องของอารมณ์นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับที่ต้องเตือนนะครับก็คือเรื่องของสายงานนะครับเส้นวาสนานะครับขึ้นจากโคนแบบนี้ฉีกนะครับแบบนี้ถือว่าตอนต้นนะครับไม่ค่อยจะดีแต่ช่วงปลายมันเริ่มจะดีแต่นะครับย้ำนะครับเส้นวาสนาเส้นนี้มันไปไม่สุดมันอยู่ใต้เส้นสมองนะครับแบบนี้ถือว่าทำอะไรก็ตามจำไว้นะครับเจ้าของลายมือนะครับทำอะไรก็ตามนะครับต้องมีความตั้งอกตั้งใจให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามือนี้นะครับสิ่งสุดท้ายสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนะครับบางทีจะเกิดจากการท้อนะครับแล้วก็คิดมากนะครับจำไว้นะครับที่ผมทำลูกศรแบบนี้ถือว่าบางครั้งคุณมีความฉลาดก็จริงแต่ถึงจุดอายุเส้นวาสนาถ้าไม่มีความตั้งอกตั้งใจจริงๆโอกาสที่จะไปในสายงานสายข้าราชการทั้งหลายอย่างเนี่ยนะครับอาจจะไปไม่รอดจากตัวเราเองนี่แหละนะครับเพราะเส้นวาสนาบอกแล้วถ้าคุณจะได้คุณจะทำจริงๆ คุณต้องมีความพยายามให้มากกว่าคนอื่นให้มากนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของมือนะครับมาไล่เรียงตั้งแต่จุดอายุเลยครับมือนี้ตั้งแต่เนี่ยจุดอายุน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ประมาณนี้แต่ตั้งแต่เขาอายุ 20 ต้นๆมาในมือนี้สังเกตนะครับเป็นคนที่เหมือนว่าจะเรียนเก่งนะครับมีความฉลาดนะครับแบบนี้ที่มีเรียนเก่งและฉลาดเพราะ victory เกิดขึ้นในลักษณะของการเกิด victory แต่นะครับก็ยังมีความเครียดปะปนมาอยู่นะครับแบบนี้ถือว่าการเรียนอะไรก็ตามนะครับแบบนี้ถือว่าไปได้แต่จุดบทพิสูจน์ของคุณจริงๆมันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะขีดอนุญาตขีดตรงนี้นะครับเรื่องของครึ่งมือนะครับแบบนี้นะครับครึ่งมือขึ้นไป นี่คือโซนด้านบนนะครับส่วนนี้โซนด้านล่างอันนี้จะไม่พูดถึงอีกแล้วนะครับตรงนี้ถือว่ามันกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับส่วนนี้ผมจะตัดโค้งออกไปเลยนะครับ ส่วนนี้จะไม่พูดถึงอีกนะครับทีนี้ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวแดนเข้าหลัก ครึ่งคนนะครับแบบนี้ถือว่าครึ่งนะครับทางลายมือถือว่าครึ่งนะครับเราถือจุดครึ่ง center นะครับตั้งแต่อายุตั้งเดี๋ยวนี้นะครับถ้าเกิดจะทำอะไรหรือจะสอบอะไรอยู่นะครับถ้าเกิดผมจะไม่พูดว่า2สายเนี้ยนะครับคุณจะสอบอะไรแต่ผมจะพูดเรื่องของกำหนดเวลานะครับจุดที่จะดีของคุณต้องเกิด victory ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับตรงนี้ เมื่อใช้วันเดือนปีประกอบเข้าไปกับไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่จะบรรจบเหมาะก็คือ victory ตรงนี้นะครับเหมือนว่าตรงที่ผมขีดเนี่ยตรงนี้มีอะไรเข้ามาเพิ่มมาทำนะครับจุดอายุตรงนี้นะครับอายุ24เนี่ย24 25เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เหมือนว่าการทำงานนะครับแบบนี้ถือว่าเหมือนว่ามีเส้นเสาขึ้นแบบนี้เหมือนกับว่านะครับเรียนไปทำงานไปนั่นเองนะครับสังเกตนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นงานพิเศษนะครับถ้าเกิดยังไม่ทำนะครับก็ลองไปทำดูนะครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้นะครับเพราะเส้นเสาเส้นนี้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถามว่าโอกาสที่จะสอบติดไหมนะครับเส้นลักษณะของหวีคว่ำตรงนี้ยังรับอยู่นะครับสอบติดไหมสอบติดตำรวจไหมให้รู้นะครับว่าจุดที่คุณมีโอกาสที่จะสอบติดนะครับผมจะกรอบเวลาให้มีจุดอยู่2จุดก็คืออายุ28ปีนะครับตรงนี้28นะครับตรงนี้28ปีแล้วก็31ถึง32ประมาณนี้นะครับนี่คือกรอบที่มีโอกาสที่จะสอบติดนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการเรียนอยู่นะครับเรียนก็น่าจะ ประสบผลสำเร็จได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรียนไม่จบนะครับแบบนี้ถือว่าเรียนจบแน่นอนแต่ระหว่างการเรียนสังเกตนะครับระหว่างการเรียนกับการทำงานจะไม่เหมือนกันนะครับจำไว้นะครับกลุ่มเรื่องของการเรียนเนี่ยนะครับเกิด victory แต่พอกลุ่มที่กำลังจะไปทำงานนะครับเกิดงานหลากหลายนะครับแบบนี้ถือว่าสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะครับมันจะมากขึ้นถ้าเกิดไปเป็นครูนะครับก็คงต้องสอนตั้งแต่ป.1 ยันไปถึงป.6 นะครับเหมือนว่าสอนหลายวิชาหรือสอนในหลายๆห้องในเวลาเดียวกันนะครับในวันเดียวกันนะครับแม้กระทั่งเรื่องของงานตำรวจนะครับแบบนี้มีโอกาสที่จะเดินทางนะครับแล้วก็ย้ายบ่อยนะครับบางทีอาจจะไปโน่นไปนี่ช่วยงานเอกสารที่โน่นที่นี่มือนี้เกี่ยวกับงานเอกสารแน่นอนนะครับถึงจะเหมาะนะครับมือนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดที่ดูนะครับก็คือสิ่งที่บอกว่าโอกาส28 29เนี่ยมีโอกาสที่จะเหมาะเพราะ victory เกิดขึ้นปันหลายๆนะครับแบบนี้ถือว่าแบบนี้ถือ victory เกิดขึ้นใน3ตัวเรียงเลยนะครับแบบนี้ถือว่า3ตัวเรียงโอกาสที่จะได้ตำแหน่งนั่นแหละครับบางทีถ้าเกิดทำงานถ้าเกิดเป็นครูถ้าเกิดสมมติว่าเป็นครูไปสอบครูนะครับโอกาสพอมันติดเรียบร้อยนะพอมันเป็นครูอยู่อาจจะเป็นครู เป็นเงินเดือนก่อนนะครับแบบนี้ถือว่ายังไม่ได้ประจำนะครับแบบนี้ถือว่าไปสอบและโอกาสที่จะได้บรรจุก็มีช่วงอายุ 28 นะครับ28 29เนี่ยนะครับกะด้วยสายตาอยู่ประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นตำรวจนะครับถ้าเกิดสอบอยู่เดี๋ยวนี้นะครับถ้าเกิดมันยังไม่ติดนะครับเพราะผมไม่สามารถที่จะตอบเหตุการณ์ปัจจุบันได้ชัดเจนเพราะผมไม่รู้ว่านะครับความเปลี่ยนแปลงของ1มิลลิเมตรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับแต่ให้รู้นะครับมันอยู่ราวๆนี้นะครับแต่จุดที่มันเด่นๆน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละอายุกะด้วยสายตาเนี่ยอายุ 28เนี่ยนะครับถ้าเกิดตรงนั้นนะครับการสอบมันหมดระยะการสอบปีไหนนะครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าต้องประมาณไม่เกิน 35 นะครับตรงนี้ช่วง 28 ถึง 30 เนี่ยคุณมีโอกาสสอบนะครับถ้ามันยังไม่ติดพยายามสอบให้ได้นะครับตรงนี้ถือว่ามีโอกาสนะครับ28 ถึง 29 มีโอกาสที่จะสอบติดแล้วก็ได้ตำแหน่งนะครับแบบนี้จำไว้นะครับโอกาสที่ดีก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของลายมือนี้นะครับทีนี้นะครับเมื่อได้ตำแหน่งมาแล้วนะครับเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการงานที่เกิดความพอใจในช่วงนั้นแล้วนะครับตรงนี้ ทีนี้งานที่คุณต้องรับผิดชอบแล้วครับทีนี้มันเกิดบานปลายไปหมดนะครับแบบนี้ถือว่างานเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแบบนี้ถือว่างานเต็มไปหมดกลายเป็นว่าทำงานมากๆเนี่ยนะครับมือนี้เส้นสมองก็รู้อยู่แล้วครับเขาทำอะไรก็จริงจังนะครับแบบนี้มีความทุกข์ใจในเรื่องของการงานอยู่แล้วครับเส้นจิตใจขึ้นแบบนี้นะครับ กลายเป็นว่าจะเครียดนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรกลายเป็นว่าเราจะเครียดนั่นเองนะครับ ก็ต้อง ส่วนตัวนี้ดาวอัตหิอัตโนนาโถก็คือดวงตกแบบนี้ถือว่าตัวคุณต้องช่วยเหลือตัวคุณเองแล้วนะครับสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมเตือนก็คือเรื่องของความเครียดเมื่อเราไม่เครียดไม่จริงจังกับมันมากเกินไปนะครับเหมือนว่าอยู่ในสายกลางนะครับอยู่ในขั้นที่พอดีตึงมากเกินไปก็ไม่ดีหย่อนมากเกินไปมันก็ไม่ได้นะครับอยู่กลางๆนะครับเพราะเส้นสมองตรงนี้ถึงจะบอกออกแนวที่ฉลาดแต่เวลาทำงานแล้วเขามักจะเครียดนะครับแล้วเส้นวาสนาก็เหมือนกันนะครับเส้นวาสนาเหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแต่แบบนี้ถือว่าช่วยเหลือได้ไม่ถึงที่สุดนะครับต้องพึ่งผลงานตัวเองเหมือนกันนะครับฉะนั้นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่ดีเมื่อเขาเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับมีความฉลาดอยู่แล้วอันดับแรกก็คือควรที่จะนะครับอย่าเรียนน้อยนะครับก็คืออย่าเรียนจับอย่าพอใจในการเรียนนะครับอย่าพอใจในการเรียนมากเกินไปนะครับก็คือพยายามนะครับพยายามสอบพยายามเรียนนะครับให้มัน มากให้มันขึ้นสูงเท่ากว่าเท่าที่ เป็นอยู่ก็ยิ่งดีนะครับแบบนี้ถือว่า พูดถึงเรื่องของการเรียนนะครับอันนี้ส่วนตัวแนะนำนะครับแต่ว่าเจ้าของลายมือจะชอบหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้นะครับเพราะว่าลักษณะเฉพาะที่เห็นเส้นเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าไล่เรียงมานะครับทีนี้ไม่ว่าที่ผมสิ่งที่ต้องห้ามสิ่งที่ต้องห่วงเนี่ยอายุ 28 29 30 ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ดีไปหมดนะครับแต่พอจุดอายุ 39 40นะครับตรงนี้อยู่ในแนวๆประมาณนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วครับทีนี้เหมือนว่าจะเริ่มเบื่องานแล้วครับแบบนี้นะครับพยายามนะครับเอาให้สุดเอาให้ตลอดตรงนี้ถือว่างานนะครับตรงนี้เส้นเสาหยุดนะครับแบบนี้เป็นลักษณะเหมือนว่าในสายงานกำลังจะมีการปรับระบบแล้วครับแบบนี้ปรับระบบในเรื่องของการงานอีกรอบนึงนะครับแบบนี้ก็น่าจะลักษณะของความเครียดนะครับจะมีเรื่องของความเครียดเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของความเบื่อหน่ายนะครับเรื่องของการงานเข้ามานะครับเส้นตัดแบบนี้ถือว่าส่วนมากที่สถิติที่ทำนะครับที่มาสำนักงานโอกาสที่จะออกงานมีมากนั่นเองนะครับไม่ว่าจะอยู่สายงานตำรวจสายงานครูอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่าบางทีที่เกิดขึ้นก็คือ1เกิดการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมนะครับแบบนี้พูดถึงเรื่องของการงานก่อนนะ2ก็คือเรื่องของความเครียดเรื่องของการงานเจ้านายไม่เห็นอกเห็นใจก็คือถ้าเกิดเป็นครูเหมือนกันนะครับระดับผอ.ระดับอะไรเขาอาจจะไม่เห็นเรานะครับตรงนี้เหมือนทำดีไม่ได้ดีนั่นแหละครับแล้วเส้นแนวตัดเนี่ยนะครับเกิดความเครียดด้วยนะครับอายุ 41 ถึง 45 เป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะดีเรื่องของ การงานนะครับแบบนี้พยายามนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรื่องของจุดอายุแต่อายุเขายังน้อยนะครับผมพูดซะยาวเลยนะครับทีนี้ให้รู้นะครับฝากตรงนี้ไปก่อนนะครับตั้งอกตั้งใจให้มากนะครับอยู่ดีๆช่วงอายุประมาณสัก 37-38 จะมีการเปลี่ยนแปลงในสถานะการงานแค่นั้นเองนะครับแต่สุดท้ายนะครับช่วงปลายๆตรงนี้นะครับถือว่าเรื่องของการงานสำเร็จนะครับต้องอายุ 48 ปีขึ้นไปหลังจากอายุ 48 จนถึง 60 นะครับมีโอกาสเกษียณได้แน่นอนแต่คุณต้องฝ่าช่วงอายุ 41 ถึง 45 ให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับแต่ช่วงอายุ 38 จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานนะครับทีนี้ก็คงมือขวานะครับเรื่องของการงานนะครับถ้าเกิดไม่มองนะครับเขาจะว่าไม่มองเรื่องของตำแหน่งที่ใหญ่โตนะครับมือนี้ถือว่าไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคาดหวังเรื่องของตำแหน่งใหญ่โตนะครับเรื่องของ ดวงนะครับไม่ถือว่าใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใหญ่คุณต้องทำให้เหนือดวงก็คือคุณต้องเรียนสูงให้มากกว่านี้นั่นเองนะครับต้องเรียนให้สูงให้มากๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนเราไม่ไหวนะครับก็คงต้องจะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่มือซ้ายนะครับมาดูที่มือซ้ายว่า เป็นยังไงนะครับมือซ้ายบ่งบอกถึงนะครับเส้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับแบบนี้มีเส้นเยอะแบบนี้นะครับก็คือนะ สิ่งที่ต้องเจอนะครับเส้นแดงๆที่ผมทำเนี่ยนะครับเรื่องของคู่เรื่องของความรักเนี่ยนะครับแบบนี้อันนี้นะครับเรื่องของคู่สิ่งที่ต้องคุณต้องเปลี่ยนสถานภาพเปลี่ยนสถานการณ์นะครับไม่เปลี่ยนสถานภาพโทษทีนะครับพูดผิด สิ่งที่คุณต้องเจอก็คือเรื่องของความละเอียดนะครับมือนี้ถ้าเกิดมีคู่นะครับให้ระวังเรื่องของความละเอียดความจู้จี้จุกจิกมากเกินไปนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นชีวิตนะครับวิ่งมาแนวนี้เลยนะครับออกแนวนี้ถือว่าชีวิตค่อนข้างเส้นชีวิตค่อนข้างที่จะสั้นนะครับและอีกศาสตร์หนึ่งที่มองก็คือเรื่องของเกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งนะครับแบบนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะย้ายจากต่างถิ่นต่างแดนแน่นอนนะครับถ้าเกิดไปทำงานข้าราชการก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่างถิ่นต่างแดนแล้วไปไหนได้บ้างครับมือนี้มีโอกาสหนึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้นะครับเพราะเส้นวาสนาก็ขึ้นแนวนี้ได้ในมือขวานะครับแล้วชีวิตมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้หรือทำงานเกี่ยวกับภาษาได้นะครับสิ่งที่คุณทำได้งานพิเศษจากงานข้าราชการนะครับเกี่ยวกับงานด้านของภาษานะครับมือนี้นะครับพยายามเรียนเรื่องของภาษาไว้นะครับแบบนี้มีคำว่าภาษายิ่งภาษาเกี่ยวกับชาวต่างชาติได้ยิ่งจะดีเพราะดวงของคุณมันมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับแล้วทีนี้เส้นทุกเส้นที่มันเกิดไฟฝอยแบบนี้นะครับแบบนี้ถือว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินนะครับแบบนี้ทำอะไรการซื้อมาขายไปที่หลังจากที่เราทำเงินเดือนนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับมือนี้เพราะเส้นมันเกิดขึ้นเยอะมากครับแบบนี้สามารถทำเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อมาขายไปได้หมดนะครับแบบนี้สังเกตนะครับเส้นแบบนี้เป็นเส้นแนวตั้งทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้การซื้อมาขายไปได้หมดเลยนะครับอยากทำอะไรนะครับได้ตั้งใจชอบเลยนะครับแบบนี้แต่ให้ระวังเรื่องของคู่ครองเท่านั้นเองนะครับคู่ครองก็คือเราอย่าไปจู้จี้จุกจิกอะไรกับเขามากเกินไปนะครับมีความกังวลเรื่องของคู่มากเกินไปนะครับแม้กระทั่งในอนาคตถ้าเกิดมีลูกมีครอบครัวแล้วนะครับก็พยายามอย่านะครับอย่าไป อันนี้เขามากเกินไปนะครับก็คืออย่าไป คิดมากนะครับหรือแม้กระทั่งการที่ จู้จี้จุกจิกเขาเกินไปแค่นั้นชีวิตก็ไปได้นะครับมือนี้ไม่มีอะไรนะครับมือนี้เงินไม่ขาดมือนะครับช่วงปลายชีวิต จะดีด้วยซ้ำครับเพราะตรงนี้มีเกิดวิกตอรี่นะครับแบบนี้ถือบานเลยนะครับแบบนี้เนี่ยแบบนี้ถือว่าช่วงท้ายๆปลายอายุประมาณสัก 40-50 ขึ้นไปถือว่ามือนี้สบายนะครับแบบนี้ถือว่าไม่ลำบากตอนแก่นั่นเองนะครับก็พยายามนะครับที่ไล่เลียงมานะครับทำอะไรก็ตามนะครับมีสติทุกอย่างแล้วก็อย่าเครียดมากเกินไปมือนี้เส้นสมองถือว่ามีความฉลาดมีความอดทนมีความกระตือรือร้นนะครับการเงินก็เหมือนกันนะครับการเงินการงานแต่เลขศาสตร์โชว์ไปเรื่องของงานตำรวจนะครับเป็นสิ่งที่ไปได้งานเอกสารก็ไปได้นะครับก็ให้กำลังใจนะครับเลือกเอาทั้งสองฝ่ายเอาที่ตัวเองชอบนะครับมันสามารถไปได้งานภาษานะครับงานเสริมของเราก็คืออาจจะเป็นงานเกี่ยวกับภาษางานเกี่ยวกับพวกติวทุกอย่างนะครับเป็นติวเกี่ยวกับนักศึกษาก็ได้นะครับพยายามไปคู่กันได้ยิ่งจะดีนะครับถ้าสมมติว่าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดมองเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับอย่าทำงาน อย่างเดียวมือนี้ไม่เหมาะที่จะทำงานอย่างเดียวแน่นอนนะครับคือทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ยิ่งจะดีนะครับแล้วจุดอายุนะครับที่ทำนะครับลักษณะเป็นเส้นหวีความเนี่ยนะครับหลังจากชีวิตของคุณผ่าน28ขึ้นไปนะครับมือนี้สามารถตั้งตัวได้นะครับแบบนี้อยู่ที่เราทำนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เครียดไปก่อนนะครับเส้นวาสนาในมือซ้ายนะครับไปหยุดที่ช่วง28เป็นความเป็นมือรามเนี่ยครับพอหลังจาก28ขึ้นไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับความรักก็เหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดตรงถึงตรงนั้นนะครับมันก็มีเส้นดำๆมาตัดมาบ้างนะครับก็คงจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างจากที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากอย่างนี้ก็ได้นะครับก็พยายามหรือเราอาจจะเป็นคนเลือกมากก็ได้นะครับไม่ใช่เรื่องมากนะครับอาจจะเป็นลักษณะของเส้นคู่ครองที่มันวิ่งสร้างปัญหาเนี่ยนะครับช่วงกลางๆชีวิตเนี่ยนะครับช่วงอายุ28ถึง35เนี่ยนะครับมันมีเรื่องของคู่ครองมาวุ่นวายเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นที่เราเลือกมากก็ได้นะครับจุดที่เรามีโอกาสที่จะได้คู่ครองนะครับประทับใจในเรื่องคู่นะครับผมใช้คำว่าประทับใจในเรื่องคู่นะครับจะไม่บอกว่าเป็นคู่ครองเป็นคู่อะไรวะนะ เป็นลักษณะให้รู้ว่าความรักมาดีพูดอะไรให้ความรักมาดีต้องอายุประมาณสัก 35 36 นะครับประมาณนี้นะครับ34ก็เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้แต่เหมือนว่าความรักมันจะเกิดขึ้นบ่อยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับระวังเรื่องของความเจ้าชู้ของเราด้วยหรือเลือกมากบางทีมันมาพร้อมกันนะครับก็ต้องระวังนะครับเอาที่คนที่เราชอบนะครับพูดถึงเรื่องความรักนะครับอย่าไปเป็นลักษณะว่าใครก็ได้อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับเพราะมือนี้มีโอกาสที่ มีความรักหลายหลายครั้งนะครับหรือถ้าเกิดคนเดียวก็คือเจ้าของลายมืออาจจะเป็นคู่ครองนะครับสร้างปัญหาก็มีนะครับหรือคู่ครองสร้างความประทับใจให้ก็ได้นะครับเป็นมันจะวนเวียนอยู่ประมาณนี้หลังจากอายุคุณผ่านไปตั้งแต่38 ขึ้นไปหลังจากมีการปรับในเรื่องของการงานในมือขวาแล้วนะครับ38 เกิดวิกตอรี่ครับแบบนี้ถือว่า38 39นะครับ40เนี่ย3ปีก็เป็นเรื่องที่โชคดีอยู่พอ41ถึง45มันก็จะเกิดปัญหาพอ46 47 48ขึ้นไปก็สามารถดำเนินชีวิตไปได้นั่นเองนะครับนี่คือไกด์ไลน์ชีวิตของเจ้าของลายมือนี้นะครับก็คงฝากให้กำลังใจนะครับถ้าเกิดสอบอะไรถ้าเกิดยังไม่ติดนะครับเพราะผมไม่สามารถที่จะวัดมือได้ว่าขณะนี้ มันวัดมันติดไหมนะครับเพราะเราไม่ได้วัดมือแต่ให้รู้ว่าจากอายุ 28 ถึง 31 32 เนี่ยประมาณ 2-3 ปีเนี่ยนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีถ้าไม่ติดก็พยายามต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ได้นะครับมือนี้ผมเลยก็พูดถึงเรื่องของการทำงานมากกว่านะครับอยากให้รู้ว่าสายงานที่คุณจะไปคุณต้องจะไปเจองานที่มันหลากหลายมากมายนะครับก็คือ งานที่คุณต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับถ้าเป็นงานยิ่งเรื่องของเอกสารนะครับมันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละครับไปทำที่ไหนคุณน่าจะเกี่ยวเรื่องของเอกสารแต่งานเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวก็เหมาะกับงานที่ งานใช้ภาษานะครับ ก็พยายามลองดูนะครับ สิ่งนี้คุณสามารถทำได้นะครับ ก็คงจบประมาณแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณเจ้าของลายมือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสุดท้ายท่านใดที่ต้องการทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ทาง Line นะคือ ID Line ก็คือ 0850500423 ตามหน้าจอนะครับ ตัวสีเขียวๆด้วยนะครับ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรเลย 0850500423 อันเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อผมทางไลน์มีค่าใช้จ่าย มีลักษณะของการถ่ายรูปมือนะครับ ว่าถ่ายแบบไหนทำยังไงต้องทาครีมแบบไหนถึงจะมีความชัดของเส้นนะครับ นั่นเองนะครับ ก็จะรายละเอียดจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามขอบคุณมากๆครับ